ที่ได้เห็น
คู่เดียว
เห็นคู่เดียว
เออ
ศูนย์ห้า
ที่แรกเห็นขึ้นมาศูนย์ก่อนหาขึ้นมาน้ำก้น
ครับ
คนตัวว่ามันงูบ่ซั่นบ่แมันงูงูหยังอยู่นั่นน่ะขึ้นมาน้ำกัน เห็นน้ำกันเบิดทั้งสี่เลยวันนี้
โอ้
บ่เห็นผู้เดียว
ค่ะนมัสการด้วยค่ะ
อ้าวเจริญพรก่อนหมดก่อนหมดนุ่มสิมานี่ล่ะ
ปู ถึงแล้วพี่น้อง
ถวายผู้ละร้อย
ถึงแล้วนะคะ
เพิ่นก็เลยไปซื้อเลยติปู
FC
ก่อนก่อนหมดนุ่มสิมานี่ล่ะ
เห็นนี่หยังล่ะปูเดี๋ยวนี้พวกเขาก็น้อยคือมากคือว่าเห็นรถโคโลรถ
เลข
โคโลซั่น
อายุทูบเบอร์สามพ่อแม่ทีมงานพ่อสบายแม่มาสามคนแม่ต้องคนแก่นบ่
เออ
เออ
มันเห็นโพโลอยู่ไส
เห็นศูนย์ขึ้นมาก่อนเลยที่เราเราทวงเอางูงูงูปูงูอีหยังว่าซั่นงูอยู่ไสมันมีงูนะวะ
อืม
อืมพอไปเบิ่งมันเป็นเลขศูนย์ขึ้นมาแต่ว่าคล้ายๆงูบ่แม่นมันเป็นเลขศูนย์ขึ้นมา
ปูเป็นคนเห็นเลย
เห็นน้ำกันเบิดเลยทั้งสี่
ครับ
เขาเลยถวายผู้ละร้อย ไปซื้อเลขอากลาดฟ้าวไปบอกมือเลยติ
สิแม่นตัวบัดนี้หาขึ้นมากูนี่ดิ
โอ้
เอาเงินร้อยแรก
แค่นี่แม่บ่แม่นเห็นแต่ฉันได้โยม
เงินล้าน ศูนย์ห้าศูนย์
ครับผม
เห็นเบิดทั้งโยมสี่คนน่ะเห็นน้ำกันเบิดน่ะ
โอ้ศูนย์ห้านี่นะ
ข้าน้อยมันก็มาอันสายาปูนสายาปูแพร่กลางน้ำบ่ปูน
แม่นพระครูปีรวัตรลนเลวนารามล่ะ
บ่
อืม
โอ้
เอาชัดๆนะปู
ช้า
ผู้
พระครูปีรวัตรล่อนเรวนาราม
สุดยอด
ปี
ละวัด
ฟังแล้วคือมวนเถอะล่ะปูแต่ว่าคันเว้าซ่าๆเนี่ยปีละวัด
อืม
ล่อนเล่วะลาราม
อันนี้สังวนลิขสิทธิ์ก่อนคือผู้ใดไปทำเช่นเช่น
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับเลขปูนะ
จับ
ห้ามเรียนแบบ
ปูปูเห็นเป็นตัวใดก็ปูที่ว่าเมื่อกี้นี่ผ่านหูผ่านหู
บ่บ่บ่เห็นแต่ฉันผู้เดียวเด้โยมสี่คนเห็นน้ำกันเบิดแต่ว่าโยมน่ะเห็นก่อนเลย
ครับเห็นเป็นตัวใดล่ะครับปู
เลขศูนย์ร้อยขึ้นมาก่อนบัดนี้โยมยูทูบเบอร์เลยควงเอาโอ้มันงูอีหยังล่ะงูอยู่ไสเลยมันบ่มีงูดอกว่า
ค่ะ
ไอ้งูไปเบิ่งมันเป็นดำๆขึ้นมาแต่ว่าเป็นโตคืองูนี่ล่ะเพิ่นเลยพวงว่างูน่ะมันบ่แม่นมันเป็นเลขศูนย์ขึ้นมาบัดนี้มวยบ่พอ30วินาทีก็เลขห้าขึ้นมานำอีกเนาะ
สองตัวอีหยังยังว่าใจสร้าง
ก็เลยเป็นศูนย์กับห้า
แม่น
ศูนย์กับห้า
เออ
มาอีกนี่ตัวว่า
งวดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ปูให้ตัวใดปู
งวดหกก็ให้งวดเดียว
685
หกแปดห้า
เออ
เอาแสดงว่าถือกสามตัวซะสัน
สามตัวเนาะ
ปาดมือนี่ต้องงวดตัวนี้
บ่บ่บ่มันตัวบ่ได้ฝันนั่นนี่
ผมบ่ได้ฝันหังเห็นโพโลกันมาเลย
เออ แม่น
เสียงหยังทั้งนั้นอีก
เห็นศูนย์
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
อืม
ปาด
สามตัว
บ่แม่นฉันเห็นก่อนนี่โยมเห็นก่อนเลยเถอะไป
สามตัวในศูนย์หาศูนย์บ่ค่ะปู
ปูกราบนมัสการค่ะของกะมาบ่ท่านหมู่
บ่
ศูนย์ห้าศูนย์
เมื่อวานนี่ผู้ใดผู้ใดเอาหน้าออก
FC
พวกมาจากประเทศนอกพวกเอาไทยหน้าเพิ่นออกว่าซั่นเมื่อวานนี่
ค่ะ
อืม
เพิ่นบ่ได้ร้อยดอกปู
บ่ได้ลอยปูมันขาด
พอดีปูฤาษีเพิ่นก้มลงต่ำบอกเพิ่นนี่เด้อ
ว่า เออ
มันก็ติดอยู่สุกล้องละ
เออ
มันพลาดไปจ้าปูบ่เป็นหยังค่ะ
ขอโทษขออภัยปู
ขอโทษค่ะ
เออบ่เป็นหยัง
นมัสการเนี่ยปู
เอาเอาเจริญพรทุกคนนั่นแหละ
เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับ ปูสามตา
อืม
ครับ
นะครับ
เป็นนั้นก็
สัญญาณดี
ครับ
พลาด
ป่ะจ้า
นี่ล่ะปู่ฤาษี 3 ตา
พังไปแล้วก็ธรรมดาแหละ อืม
ใครเข้ามาเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ
เพิ่นก็ยังว่าไว้เนาะ
ฟังปูเว้าซะก่อน
มองนี่มีสัญญาณ บ่
ได้สดได้
ดีครับ
ความพลาดพังของคนน่ะ
อยู่บ่ปู
ได้ละเดี๋ยว
มันก็บ่ธรรมดาเพิ่นก็ยังว่าไว้อยู่โยมเอ้ยอืม
สามตัวสี่งวดติดใช่ไหมครับปู
นกเอ๋ยนกจิ้งโครงหลงกระโพงนกเอี้ยงเถียงเจ้าของไว้เอียง
ผมเด้อแม่ดวงเด้อ
ไว้เอียง
ไปตั้งน้ำแน่
อืม
เถียงเจ้าของเขาว่าหน้าไม่อาย
ซื้อเก้าอี้เด้อเจ้า
แต่นกยังรู้ผิดลังนักปาดย่อมพังไม่แม่นหมาย รู้ผิดให้รับผิดชอบจะแพ่งพายทีหลังจงจำไว้จะพัง เอ้ยเพิ่นก็ยังว่าอยู่เนาะ
อืม
อืมอันหลังก็อย่าพลาดพัง
ยาย
สาธุสาธุ
อืม เถียงดอกแต่สี่ขาโดเรกยังเสียลมเนาะภาษายังสองขา
เดี๋ยว เดี๋ยวเขามาที่หลังเขาจังคอยฟัง
เนาะโยมเนาะเออ
ครับ
ฟังเด็กจากครูเด้อจ้ะ
เออ
สามตัวสี่งวดติด งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าใช่ไหมครับปู
อืม ไปจิไปยังสั้นตัวโยม อืม
อืม
พออยู่นี่เพิ่นก็มาเข้ากับภูมิกับเทพบุตรเทวดากับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเพิ่นก็สิเพิ่งปู่ใหญ่ก็มาแตะพุ่นแหน่เพิ่นก็สิพาเฮ็ดพาสร้างเพิ่นอีโตนตาลาก็บ่มีไฟก็บ่มีน้ำประปาก็บ่มีหิวน้ำสาเขาห้องห้องน้ำ
ดูไม่ชัด
ครับ
อืมคุหิวเขาเอา
อืม
อันนั้นเฮ็ดทั่วไปซื้อได้ใส่บ่ได้เด้บ่มีไฟฟ้าบ่
แพกลางน้ำ
ครับ
มีแสงอันอาทิตย์พร้อมญาติโยมก็ได้อืม FC ก็ได้อืมมาเบิ่งกับตาโรดอืมบ่ไกลดอกบ้านโนนน้ำแทง
ชัด
ตำบลทุ่มเสาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
ครับผม
อืมห่างจากอำเภอพิบูลรักษ์นี่ก็บ่มันโอ้ย
ห่างจากบ้านแดงอยู่ประมาณจักโลปูห่าง
สี่ สี่ห้าโลนี่ซั่นตัว
ห้าโล
อืมประมาณนี้ล่ะสูงสุดห้าโลจากพิบูลรักษ์มานี่อืม
จ้า
ก็คือ
รถบอก
วันนี้ก็เอาเลขงูไปก่อนนะปู่เนาะใช่งูไหมครับปู่
มันบ่แม่นงูจะมันเป็นอีหยังแต่ว่ามันอยู่ในน้ำเนาะ
ครับ
อืม
ตัวใหญ่ขนาดไหนครับปู่
อ้อก็ติ
เท่าแขนได้ไหม
บ่ทำนิ้วมือนี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นกลมๆขึ้นมาเป็นเลขศูนย์ขึ้นมาเลยนะลอยขึ้นจากน้ำเลยนะ
สัญญาณบ่ดีบ่เรียบ บ่ดี FC แจ้งแล้ว
เป็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยใช่ไหมครับปู่
เป็นตัวเลขเลย
สัญญาณไม่ดี
ศูนย์ห้าเหรอครับปู่
ศูนย์หาขึ้นมาศูนย์ขึ้นมาก่อนแล้วก็หาน้ำก้นขึ้นมา
โอ้
โยมเห็นก่อนทำได้แล้วนี่
เอาปูมันคือสิมาดูแท้
โอ้ เออทำไมเป็นตัวเลขเนาะ
หกแปดหาก็ได้นะน้ำดิ
หกแปดห้าก็ได้ในน้ำ
โอ
ง้วดนี้มาศูนย์ห้าแล้วครับปู่
เออขึ้นมาจะขึ้นมาเร็วเลยเด้
แต่ไม่ใช่ฝันเนาะ
บ่โอ้ยโยมเห็นก่อนแต่ไปวนฝันเห็นสี่โยมสี่คนแหมเห็นกันเบิดแหมมันผู้หนึ่งผู้เดียวเด้นี่
ค่ะ
เห็นหยังปู
เห็นศูนย์กับหาร้อยขึ้นน้ำทางแพร่ยูทูบเบอร์ที่คานกระบวนโยมเมื่อกี้เราสามขั้นพอสบายน่ะ
เห็นเห็นอยู่
อืม
พอสบายพระรวยน่ะเห็นในน้ำร้อยขึ้นจากน้ำเลยอืมอันนี้
ในน้ำบ่ปู
อ่า
บ่ได้ฝันได้หยังสดสดหอนหอนๆเลยเมื่อกี้นี่
เห็น
เห็น
บนพ่อ
จ้าจ๊ะ
จะจะ
เห็นจ้าจ๊ะ
เออใจจ๋าบนพ่อสมงเลยนี่
อ่า
ค่ะตัวไหนก่อนค่ะปู
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เออโยมเห็นก่อนโยมยูทูบเบอร์ท่วงทำได้แล้วนี่
ค่ะ
ก็ค่อยงวกไปเบิ่งน้ำโยมมันก็เห็น
หลายตาเห็นคือกันบ่ค่ะปู
อืม แม่น
ค่ะ เอาฟังเอาเด้อพี่น้องจดเอาเด้อค่ะเด้อ
มาแล้วค่ะเรามา
เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้อยู่นะคะ
ที่วัด
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
แต่ฝันดูศาลาหน่อยหั่นศูนย์หาศูนย์มันดอกเด้มันรอยก็มา
โอ้งวด
มันสิมาตลบหลังเฮางวดสิมานี่ซั่นเด้
จ้าจ้า
อืมแต่ว่าก็อย่าอย่าฟ้าวประทุมหลายๆอืมจงไว้เถอะ
เดี๋ยวล่อปูนิมิตล่อปูฝันอีกก่อนเนาะค่ะ ก็คือตัวเลขในมือนี้มันผุดมันโผล่ขึ้นมาจากกลางน้ำเป็นบ่ปู
แม่นบ่มันเห็นตอนนี้เห็นฮอดโยมนำกันสี่ห้าคนก็คิดตาก็คักกินนำกันน่ะ
ค่ะ
เอาวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเพึ่งมาใหม่ FC เพิ่นบ่คันได้รู้เรื่องเริ่มต้นนะคะ
อืม
เริ่มต้นอีกจักรอบ
เอาจังไดเฮาม่วนปูไปนั่งหมองหันหมองเก่าบ่
เริ่มมาในเนาะบาดนี้
เพิ่นว่าบ่มีสัญญาณ
บ่มีสัญญาณที่บ่ปูหมองนี่อยากม่วนไปหมองเก่าอีกดิ
อืม
จ้า
แง่ดูบัดนี้สิบ่ได้เสียซ่องบ่เนาะโยมบัดนี้
เออใจเย็นๆใจเย็นๆมีมี
นิมนต์กู
มานิมนต์
อ้างเทียกับมวนเด้อโยม FC
จ้า
เออ
นิมนต์เจ้าค่ะ
ปูได้ขาดกระเป๋าเราดิ
ค่ะ
ไหนของพ่อต้นของเดียว
ค่ะแล้ว
หมู่บ้านนี่หมู่กันนี้นี่จ้ะ
บุญที่บาท
เพิ่นเขาห้องน้ำเพิ่นเขาห้องน้ำอะโอเคนะคะ FC เดี๋ยวมา
มีสัญญาณแล้วแมันบ่
ตามรับชมกันต่อ
มาใหม่
กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรโยม
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการจ้า
เป็นทางการได้ไหม
เป็นทางการแล้ววัน
ที่ไอ้ไปแล้ว
โยมโยมไอ้ยูทูบเบอร์หมวดโยม
ค่ะ
พอสวัยผ้ารวย
ค่ะ
เพิ่นมานำกันสามคันทีมงานเพิ่นละ
มาหลายเนาะ
เออมาเพิ่นก็เลยมุ่นต์ให้ไปนั่งเก้าอี้อยู่แพหัน
ค่ะ
กำลังถ่ายทำอยู่จังไดเพิ่นโยมอีกผู้หนึงอะบ่ฮู้ชื่อเราก็งวกไปเห็น
อืม
มันก็คล้ายงูที่แรกเราว่าน่ะมันขึ้นมาขึ้นมาแล้วมันจะวงเป็นเลขศูนย์เอ้ยทวงเอาปูปูมันงูอีหยังซั่นงูอยู่ไสแล้วมันบ่มีงูดอก มันมีงูตัวนึงลอยข้ามไปข้ามมาอยู่นี่มันซั่นดอกมีเตือเขาบ่เที่ยวดอกว่าซั่นดอกงวกไปว่าแม่นความเราบ่ได้บ่แล้วกลายเป็นเลขศูนย์พอพ่อ30วินาทีพอพ่อสามสามสี่วินะเลขหากับร้อยขึ้นมานำอีกแล้วบัด
อืมเห็นจะจะอยู่ครับ
เอาเห็นนำกันโยมสี่คนน่ะ
ครับ
เห็นนำกันบ่ได้พอมันเห็นผู้หนึ่งผู้เดียวเด้ตัวเดียวกันได้ศูนย์ห้าเห็นนำกันบ่ได้
เห็นเป็นศูนย์ห้า
แต่ละปู
ร้อยขึ้นจากน้ำคางแพร่เลย
โอ้ยพุดขึ้นเลยตี
พุดขึ้นเลย
ขึ้นมาหมองนี้แล้ว มีสัญญาณป่ะจ้ะ
ก็คือเป็นเลขเข็นอยู่น้ำแม่นบ่ค่ะ
เห็นอยู่น้ำเบิดน้ำกันเลย
แต่ว่าบ่คันได้นิมิตฝันนะบ่คันได้นิมิต
บ่แม่นฝันบ่แม่นนิมิตบ่แม่นหยังเห็นจ๋าๆน้ำกันเบิดเลย
เห็นจ้าจ้า
กลางวันแสก
เอาเอากวนหมวดนุ่มสิมาท่านพ่อสมมุติอย่างนี้สามขั้นพันไปไม่กิน
ค่ะ
ๆจ้ะ
เลขศูนย์นี่ขึ้นมาก่อนเลยบอกครับ
ขึ้นมาก่อนเลย
ก็ต้องมาเลขห้า
มันก็เลขหากันมาห่างกันบ่พอสามสี่วินาทีน่ะไล่ๆกันขึ้นมาเลย
เห็นจักโตปู
สองศูนย์ห้าน่ะ
อ๋อ
ศูนย์ขึ้นมาก่อนอืมศูนย์มาก่อนละหาขึ้นมาน้ำก้นอีก อันนี้เห็นจะจักกันวิ่งแสกๆด้วยนี่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าในส่วนของความฝันปูฝันไปจ้า
บ่เมื่อคืนตั้งใจสิฝันกระคักน่ะรับก่อน
รับก่อนบ่
รับความฝัน
อืม
ไม่รู้
บ่ทันนี่ดอกช่วงนี้พุ่นละญาติโยม FC ก็ได้ก่อนได้ช่วงสองสามมื้อพุ่นละ
ค่ะ
มันนั่นก็ได้คันมันเจเฮ็ดให้สร้างคันมันคือมาบอกอีกก็ได้
สามตัว มีบ่ปูสามตัวตัวใดนี่
เห็นแค่สองตัว แต่ฝันอยู่ศาลา050มันออกเด้
อ๋อค่ะค่ะ
050มันออกเด้
อืม
มื้อนี้พูดขึ้นมาจากนั้นก็05เด้นี่คล้ายๆฝันไอ้ก้อนอัน685เด้
ครับงวดหกแปดหาปูฟันเอาเลยบอกครับ
ฝันเห็นเต็มเต็มจนอดซื้อบ่ได้
ครับ
ยิงยี่ใส่เลย30คูณ10บาทถึงตัว10บาทนี่
สามตัวเลยบอกปู
สามตัวอดซื้อบ่ได้
ทุ่มหมดมีบ่ปู
มันเห็นคักทุ่มเบิดมีเลย40บาท
เพราะว่ามีเท่านั้น
มีเท่านั้น
อืม
อันที่ซับไปซับมามันก็นั่นเนาะ
ครับ
อืมแต่ก็บ่แน่ผู้นั้นก็โตได้ผู้ผู้นี้ก็โตได้ผู้บอกทุกคนมาบอกก็จะถามหลายมันสิเจียนบ่เจียนมันก็สิสาเบอร์มันบ่โตมันเห็นบ่ซั่น
สำนั่นก็ถือว่าสุดยอดแล้วปู
เพิ่นก็เตะแปดไว้กลางเส้นตัว
อ๋อ อันบัดนี้
สอบรู้แท้อยู่ว่าอันตัว
ก็คือสรุปสรุปได้ศูนย์หาแม่นบ่ค่ะ
แม่นเห็นก็เป็นแต่แสงมันเป็นยูทูบเบอร์สาม
ค่ะ
โยมแล้วก็โยมพ่ออันสันอีกสี่
โอ้โทษ
หากับสันอีกหาคนก็หาสี่โยมหา
เห็นคือกันเห็นเหมือนกัน
เห็นน้ำกันหมดเลยนี่สุนหาขึ้นมาจากน้ำ
เอาคุณผู้ชมสรุปก็คือปูเพันไดแล้วเห็นเลขพุดมาจากน้ำกลางวันแสกๆศูนย์หาตัวเดียวเม็ดเดียวว่าสั่นจ้าว่า FC เพิ่นฟังไม่รู้เรื่องว่าสั่น
บัดนี้อั่นรับโทรศัพท์เป็นใดค่ะ
ครับ
พระอาจารย์
โทรศัพท์
สายใหม่เพิ่นคนโทรมาหลาย
ปูอะ
ค่ะ
ตั้งแต่หลังจากเลขออกมื้อแรงว่านนี่เท่าปันนี่
เห็นเราโทร
ปูบอกเป็นผู้รับสายให้
แม่นเพราะเอาเบอร์เบอร์เราลง
เพราะว่าปูบ่มีโทรศัพท์
ฉันบ่มีโทรศัพท์
โอ้มีจตุปัจจัยมาบ่ล่ะเพิ่น
ได้
โทรมา
มีผู้
ได้บ่จ้า
หาลางคนเพิ่นก็โอนมา200 300บางคนก็500บางคนก็พันอยู่
อ่า
โอ้เอาอนุโมทนาสาธุนำ
สาธุ
เป็นแต่ได้โทรศัพท์ไปปู
เอ้ามีโยมผู้หนึงเพิ่นใจดีเพิ่นโอนมาให้แล้ว
โทรศัพท์
ส่งมาให้แล้วหางบ่มาฮอด
โอ้ย
โอ้ยสาธุ
เออ
สาธุสาธุ
เออที่สิมันรุ่มปุ่มกดถึงสิรุ่นเคลียร์ถึงสิรุ่นได้ยังบ่ฮู้
เคลียร์อยู่ละยุคนี้มันยุคเคลียร์อยู่ดอกปู
ใจน้ำเด้อปูเด้อสาธุอนุโมทนาสาธุ
สุมมาสุมมาอันเฮียนนั่นโยมแม่น้องสาวปูนี่ล่ะ
อื
ในบ้านมันแพงหมดละ
ก่อนจะย้ายมาวัดนี่ในข่าวว่าปู่ให้โชคมาจากงวดติดบ่ครับ
สามมีผู้เสียผู้ซื้อผู้หยัง
มีแต่สามตัวแม่นบ่ปู
เออ
เอาปู
ตรงตรงๆเลยแม่นบ่ปู
เอาเอาจับไม้นี่ไว้ให้เนี่ยนี่บ่อันเห็นชี้ให้เนี่ย
ตรงๆเลย อืม นี่นี่นี่อันเห็น
โอ้
ตัวนี้ขึ้นมาก่อนหมู่แต่ว่ามันฉันเห็นได้โยมเห็นก่อนเลย
โยมเห็นก่อน
ยูทูบเบอร์เห็นเลยทวงเอาปูมันงูอิหยังขึ้นมาจากน้ำงูอยู่ไสมันมีงู
โอ้
มึงไปเบิ่งมาที่แรกมันขึ้นมาซื่อๆจังซี่ละบัดนี้มันคอยวงเขาวงคดเป็นเลขศูนย์โอ้พ่อสี่วิหาวินาทีก็เป็นเลขหานี่ขึ้นมาก้นเลยขึ้นมาก้นเลย เห็นน้ำกันสี่โยมหาก็พาเอา
ครับผม
อืม
ป้าด
สิบตาหน่วยสิบหน่วยตาก็คักเห็นน้ำกัน
เห็นตัวเดียวกันนี่
ตัวเดียวกันแม่นแสกๆก้อนหมดโยมสิมาบ่พ่อสมงซ้ำนี่
ค่ะ
สามขั้นไปเมื่อกี้นี่
ครับ
ขึ้นต่อเนื่องก็เลยบ่ครับศูนย์มาก่อนกับเด็กหาตามมา
เออไล่กันขึ้นมาเลย
อืม
ของเว้นจ้าจ้าแสกๆของเว้นแสกๆขึ้นคางแพ้เลยนี่ อืม
ตัวนี้เลยเนาะค่ะปู
ตัวนี้เลยแล้วตัวนี้มันใจโซ่แค่แต่ว่าหางบ่นั้นปันตั้งยังปูยังเพิ่นกระบวนมาบอกอยู่
ปูมันอยากให้แห้งเนาะ
อืมบ่ปูแทนพุ่นละสองสามมือก่อนเด็กอยู่สองสามมือมันก็สิมาเออเพิ่น
อีกจักสองสามมื้อบ่ปู
ก่อนเลขสิออก
ค่ะ
บ่แม่นอีกสองสามมือข้างหน้าเด้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่โยมว่า
ค่ะ
มื้อนี้วันที่
สิบเจ็ด
เออพุ่นประมาณ29 30พุ่น
ปูเห็นชัดบ่ปู
สัตว์เลยนี่
สาธุ
สัตว์นำกันเบิดทั้งโยมทั้ง
FC
ผู้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ